โอเคครับ กลับมาอีกครั้งนะครับ มากับเหมือนเดิมครับ Legend สองร้อย ของผมครับ ก็เจอปัญหาอีกแล้วครับ เจอปัญหาปุ๊บก็ต้องมาเล่าสู่กันฟังครับสำหรับคนคนที่ออกรถใหม่ดูคนที่ขับรถใช้รถใหม่อยู่เจอแล้วปัญหามันเกิดจากอะไรก็จะได้ซ่อมถูกอย่างน้อยก็จะมีภูมินิดหน่อยๆไปคุยกับช่างนะครับ ขับไปเลยครับ ผมขับปุ๊บเจอเลยอย่างแรกนะครับ ปวดหัวปวดตับมากพันโลแรกไปเช็คระยะ ไปเช็คระยะที่ร้านเล่าให้ฟังก่อน ร้านตัวแทนจำหน่ายนี่แหละนะครับ โอ้โหปวดตับเลย ผมก็เปลี่ยนน้ำมันเครื่องเหมือนเดิมครับ รอบแรกที่ผ่านมาโหพลาดเลย ที่ผมบอกผมไปถ่ายน้ำมันเครื่องที่สามร้อยโลครั้งแรกนะครับ ถ่ายน้ำมันเครื่องก็ดีขึ้นนะครับ โหพลาดครับ ผมไปถ่ายที่ร้านลืมดูครับ แม่งมันให้ลิตรเดียวครับ มันเติมให้ลิตรเดียวมันถ่ายออกหมดแล้วมันเอาไอ้สังเคราะห์ที่ของร้านมันอ่ะก็ก็ก็ดีอ่ะมันยี่ห้อนั้นก็ดีอะครับ แต่เติมแค่ลิตรเดียวครับ มันก็ยังดังยังไม่นิ่มเท่าที่ควรครับ ผมก็เอ๊ยยังไงวะหาดูในเพจ Legend ต่างๆนะครับ ก็ดูเฮ้ยเขาบอกน้ำมันยี่ห้อนี้ดียี่ห้อนี้ดีผมเล็งไว้ละเฮ้ยถ้ายี่ห้อนี้ดีแม่งเราต้องต้องจัดละ ต้องจัดก็ดูมันต้องเติมลิตรครึ่งศึกษามาเรียบร้อยเปิดคู่มือคู่มือมีบอกทุกอย่างนะครับสำหรับคนที่ซื้อรถใหม่นะครับที่ไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะครับ ก็อ่านคู่มือให้ละเอียด คุณก็จะมีพอมีความรู้ขึ้นมาสักระดับนึงนะครับเพื่อไปคุยกับช่างได้นะครับ แนะนำครับเวลาที่เข้าร้านพวกร้านตัวแทนจำหน่ายของต่างจังหวัดต่างๆครับไอ้ช่างพวกนั้นแม่งกากบอกเลย ไอ้พวกที่อยู่ร้านตัวแทนจำหน่ายนะครับไม่ว่าจะเป็นร้านใหญ่ร้านเล็กนะครับ แม่งกากกากสัสๆปากเสียด้วยนะครับเล่าให้ฟังนะผมซื้อน้ำมันผมซื้อของเชลแอดวานซ์ออนต้าสังเคราะห์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปซื้อที่ปั๊มเชลนั่นแหละนะครับสังเคราะห์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสี่จังหวะก็มันกระตกกระป๋องละสามร้อยแปดสิบบาทผมซื้อมาสองกระป๋องมันกระป๋องละลิตรใช่ไหมฮะเพราะเครื่องเรามันมาต้องเติมลิตรครึ่ง หนึ่งจุดห้า ก็คือลิตรครึ่งนะครับก็ซื้อมาสองกระป๋องไปละเช็คระยะพันโลผมก็เปิดเลยคู่มือต้องเช็คอะไรบ้างต้องเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องต้องเช็คระบบของเหลวต้องเช็คไฟเช็คสวิตช์อะไรเอาโอเคผมเตรียมตัวไปละก็ไปครับวันนั้นไปเมื่อวานนั่นแหละนะครับไปไปเช็คอ้าวชิบหายครับผมบอกผมจะเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเขาก็โอเคเปลี่ยนก็เปลี่ยนผมผมซื้อมาสองกระป๋องขำครับไอสัตว์ช่างขำเฮ้ยน้องทำไมซื้อมาสองกระป๋องเนี่ยซื้อมาทำไมเยอะแยะผมก็อ้าวเฮียผมตกใจผมก็งงไงตอนแรกเอ้าชิบหายทำไมอ่ะก็มันต้องเติมลิตรครึ่งนี่มันกระป๋องละลิตรผมก็เอาพี่ก็มันกระป๋องละลิตรผมก็จะเติมลิตรครึ่งช่างด่าครับโอ้สอนช่างอีกเนาะมันเติมลิตรเดียวแค่นั้นแหละพี่เติมลิตรเดียวมาตลอดอ้าวไอสัตว์ผมก็เริ่มสงสัยเฮ้ยยังไงวะมึงจะเติมให้กูลิตรเดียวได้ยังไงแสดงว่ารอบแรกมึงเติมกูลิตรเดียวใช่ไหมเนี่ยผมก็ถามอ้าวพี่งั้นแสดงว่ารอบแรกพี่เติมผมลิตรเดียวสิก็ใช่เขาเติมลิตรเดียวทั้งแหละถ้าเกิดเติมลิตรครึ่งเดี๋ยวควันขึ้นเครื่องหมดอะควันออกหมดมันจะขึ้นหัวเทียนขึ้นอะไรไม่รู้อะก็บอกงี้เนาะอ้าวเหี้ย แล้วตกลงคู่มือกับมึงใครถูกวะ ช่างแม่งกวนตีนแล้วผมก็เอาชิบหายยังไงดีวะผมก็โชคดีนั้นเอาคู่มือติดไปด้วยนะครับคู่มือติดก็เปิดคู่มือบอกช่าง ช่างบอกว่าเออตอนแรกเขาบอกว่าไอ้ความจริงมันเติมลิตรเดียวแค่นั้นน้องไอ้ที่เติมลิตรครึ่งมันคือผ่าเครื่องหรือว่าเราล้างเครื่องใหม่หมดอะให้เติมลิตรครึ่งผมก็เฮ้ยไม่ใช่ว่ะก็แน่นเหมือนกันกูอ่านหนังสือมาเมื่อคืนกูเปิดคู่มือดูเมื่อคืนเหี้ยก็เปิดให้มันดูบอกว่าเนี่ยพี่ รถคันเนี้ยมันความจุมัน หนึ่งจุดแปด ลิตรถ้าเปิดพี่ล้างเครื่องใหม่หมดน้ำมันเครื่องออกจากเครื่องหมดเนี่ยพี่เติมเต็มๆอ่ะตอนล้างเครื่องนั้น หนึ่งจุดแปด แต่พี่ถ่ายน้ำมันเครื่องเนี่ยมัน หนึ่งจุดห้า ตอนแรกมันก็เถียงอีกอ่ะมันก็ไม่ยอมมันไปตามเพื่อนมันมาอีกเพื่อนในอู่มันนะเพื่อนในอู่มันตามมาเนี่ยไอ้นี่ไอ้หมอนี่มันจะเปลี่ยนลิตรครึ่งไงดีพี่มันก็เอาใหญ่เลยหาพวกใหญ่เลยผมอยู่คนเดียวอ่าไอ้เหี้ยเปิดคู่มือเลยครับ เอาคู่มือให้มันดูบอกพี่เนี่ยในคู่มือของ GPX มันเขียนแบบนี้บอกว่านี่คู่มือของรถรุ่นไหนเอาไอ้เวนกูก็ซื้อรถมึงคันเดียวนี่ก็รุ่นนี้แหละบอกก็รุ่น Legend นี่แหละมันบอกมันเติม หนึ่งจุดห้า ลิตรก็เถียงกันมันอยู่งั้นอะ สักพักไม่ยอมมันก็ไม่ยอมเติมให้ผมก็งั้นพี่ไม่ต้องมันจะมันจะเปิดเครื่องแล้วจะแกะขวดผมบอกพี่ต้องเติมมันนะไม่ต้องเติมผมเติมเองนะสักพัก เจที่ร้านมาเขาก็มาเคลียร์อีหานั่นแม่งไอสัตว์นั่นแม่งเสียงอ่อนลงเลยครับเป็นคนสงบเสงี่ยมขึ้นมาทันทีเลยอีเวนผมก็เอารู้แล้วไอ้เฮียช่างนี่แม่งกลัวเจ๊แน่นอนผมเดินไปหาเจ๊ครับเอาคู่มือเขาดูเนี่ยเจ๊ มันต้องเติม หนึ่งจุดห้า ลิตรคู่มือบอกมาแบบนี้ ไอ้นั่นบอกว่าถ้าเกิดมันเติมผมเคยเติมแล้วไอ้คันนั้นคันก่อนเติมไปเติมไปลิตรครึ่งควันขึ้นรถเลยบอกอ้าวงั้นเติมถ้าควันขึ้นก็ซ่อมถ้ามันซ่อมแล้วก็เคลมกูอารมณ์เสียก็บอกมาอย่างนี้นะเจ๊เจ๊ก็สั่งให้เติมลิตรครึ่งครับผมก็เติมลิตรครึ่งยังไม่จบยังไม่จบมันเติมเอาขอให้ดูน้ำมันก่อน นี่ กระป๋องนี้เลยนะครับนี่เหลือกระป๋องเดียวนี่เหลือเหลือมาครึ่งครึ่งป๋องเหลือมาครึ่งป๋องใช่ไหมมันป๋องละลิตรเติมไปลิตรครึ่งก็ต้องเหลือครึ่งป๋องเอาไว้หยอดโซ่หยอดอะไรโอเค ตรงนี้ก่อน อืม โอเค ยังไม่จบครับมันเติมมันถ่ายออกหมดละถ่ายหมดละมันเติมขวดแรกโอเคสุดยอดจบ ขวดแรกยังยังไม่มีความชำนาญของช่างนี้แม่งมันจะเอาจากขวดเทใส่เครื่องเลยผมบอกโอ้โหพี่พี่ไม่มีกลวยเหรอ ก็ถามมึงไม่มีกลวยกอกหรือไงวะมันถามมันทำหน้ามึนๆผมไปหยิบกลวยของมันมาแล้วก็เสียบให้มันมันก็ใส่กลวยโอ้โหแม่ง กูเหนื่อยใจกับร้านนี้มากเลย ช่างแม่งไม่ผ่านการ teaser ไม่มีเหี้ยอะไรเลยเหรอมันไม่เคยอบรมเลยเลยหรือไงวะ หรือมึงรับมสามมาทำหรือมึงรับมหกมาทำเนี่ยมึงไม่โอ้โหปวดตับเลยก็ใส่ไปกระป๋องนึงเสร็จแล้ว มันจะเติมอีกครึ่งลิตรถูกไหมล่ะมันลิตรครึ่งแกะกระป๋องที่สองมันจะเติมเลยบอกอ้าวพี่แล้วพี่ไม่พี่จะรู้ได้ไงอะแม่งก็ ก็ ก็ที่ผมมันเติมเนี่ยมันไม่มีสเกลบอกไงฮะ มีสเกลบอกเดี๋ยวพี่ก็เนี่ยก็กะเอาโอ้โหสัตว์ช่างเชี่ยนี่แม่งบอกเดี๋ยวพี่กะเอาไอ้เชี่ย มึงจะกะเอามึงยังมีความสามารถขนาดนั้นเลยเหรอไอ้สัตว์ขนาดมึงยังไม่รู้เลยมึงเติมลิตรครึ่งมึงจะมากะอีกครึ่งลิตรผมบอกพี่มีขวดอื่นไหมขวดขวดอื่นที่มันที่มันว่างๆอ่ะที่มันมีสเกลบอกข้างๆอ่ะเอามาเติมตรงนั้นให้มันถึงครึ่งลิตรก่อนแล้วก็มาเติมใส่จะได้วัดได้ เห็นไหมล่ะไอสัตว์ตอนแรกบอกกูโอ้พี่น้องสอนช่างเหรอเนี่ยกูสอนช่างเลย ไอ้เหี้ย แม่ง นี่คือจบไปล็อตแรกเรื่องน้ำมันเครื่องระวังนะครับเวลาเพื่อนๆที่ไปถ่ายน้ำมันเครื่องตัวตัวร้านร้านตัวแทนจำหน่ายต่างจังหวัดแม่งอย่างเงี้ยผมว่าแม่งมันมันตลอดไอ้เหี้ยแม่งมั่วไอ้สัตว์ มึงไม่รู้มึงก็ถามที่ใจเย็นๆเนี่ยมันคิดว่าไม่ใช่รถมันไงมันมีเงินเดือนแดกไงมันไม่เหมือนร้านแบบอู่มันอะไรอย่างงี้ไง ไอ้เหี้ยอ้าวต่อไปอันที่สองครับนี่ สืบเนื่องจากครั้งที่แล้วผ้าเบรกครับผ้าเบรกผ้าเบรกนี่ผ้าเบรกหน้าหลังสองอัน อันนี้อันหลังนี่สีฟ้าฟ้าเห็นไหมฮะผ้าเบรก ผมไปหามันนั่นแหละรอบแรกที่ผมเช็คระยะร้อยโลแรกที่ผมว่ามันมันบอกว่าจานดิสมันใหม่อยู่มันจะจับดิสฝืดๆนี่แหละ ไอ้สัตว์ไม่ใช่รู้สึกแม่งไม่ใช่ละ มึงจับเยอะเกินไปกูขับมาสองสามร้อยสี่ร้อยโลแล้วมึงยังจับดิสกูอยู่มึงก็ฝืดอยู่เลยไอ้ห่าแม่งฝืดเอาแบตจะหมดอีก ฝืดอย่างเดียวไม่พอเหี้ยหอนคนเนี้ย รถแม่งหอนจอดไฟแดงรถหอนหอนจานดิสหอนว่งว่งว่งอ่ะเหี้ยไม่จบละคิดเลยถ้ากูกลับไปร้านมึงเนี่ยนะมึงก็บอกคำเดิมว่ามันเป็นอย่างนี้แหละ ผมไม่บอกครับผมแวะผมรู้จัก รู้จักพี่ที่ขับรถรุ่นใหญ่ไงรู้จักรถคนขับรุ่นใหญ่ขับนินจาขับ อะไร เอส อาร์ อะไรพวกเนี้ยก็บอกพี่ผมจะไปเปลี่ยนจานดิสแล้วมีปัญหาคือรีเจนมันมี หน้าคู่แล้วก็หลังแบบไม่เหมือนชาวบ้านช่องเขาแนะนำร้านผมหน่อยมันบอกไปเลยน้องไปหาร้านที่มันเก่าๆหน่อย พวกซ่อมพวกพวกซ่อมรถบิ๊กไบค์สี่สูบเก่าๆหน่อยอ่ะเออพวกเนี้ยมันมีอะไร เพราะว่าอะไรพวกนี้มันไม่ค่อยมีแล้วไงมันจะไปหาซื้อไหนได้ล่ะเห็นไหมมึงมีเหรอ รถตลาดมีดิสคู่เหรอไม่มีอ่ะ มึงก็ไอ้เหี้ยกูก็ยังไงล่ะเรารถต้องเข้าใจรถเรามันเป็นยี่ห้อเนี่ยมันไม่ดังไงก็ขับเข้าไปครับจอดเอี๊ยดบอกผมก็บรรยายเลยพี่ครับเขาแนะนำผมมาร้านพี่เนี่ยผมจะเปลี่ยนดิสคู่ตรงนี้ พี่บอกเดี๋ยวพี่จัดให้ครับผมจัดมาเลยครับเขาเขาบอกเขาไม่บอกผมว่าเป็นเป็นของรถอะไรมาใส่แทนนะฮะแต่เป็นเป็นอันใหม่ อืมก็เปลี่ยนนะครับเปลี่ยนคือเขาเอาผ้าเบรกให้ดูคือแบบ ผ้าเบรกอันนั้นแม่งกระจอกมากเลย สนิมเกาะแล้วชิบหายกูขับได้สามร้อยโลถอดออกมาอันเก่าแม่งสนิมเกาะไปแล้วก็เปลี่ยนเขาเปลี่ยนอันใหม่ให้นะครับผมไม่รู้ว่าเอาอะไรมาแทนนะครับแต่ก็มีในเพจ Facebook เพจเพจ Facebook ของนี่ก็จะมีบอกว่าข้างหน้าจะเป็นของอะไร เป็นของโนวากับ เค อาร์ อะไรสักอย่างเนี่ย ข้างหลังก็จะเป็น ซี อาร์ สองห้าศูนย์เนี่ยหรือเปล่านี่แหละผมจำไม่ได้แล้วเขาก็เปลี่ยนผมไม่ได้ดูหรอกเขาก็เปลี่ยนให้ก็เปลี่ยนอันใหม่ให้ผมนะครับ หายครับจบครับล้อลื่นทั้งหน้าทั้งหลังครับเบรกไม่มีหอนครับไอ้ช่างแม่งมั่วครับ เนี่ยผ้าเบรกใหม่ถ้ามันไม่จับจริงมันก็ต้องหอนดิ ให้ห่า ช่างตัวแทนจำหน่ายแม่งมั่วครับ ตัวแทนจำหน่ายไม่รู้ว่าเป็นที่แบบนะแต่ที่เนี่ยเป็น ไม่อยากบอกจังหวัดว่าที่ไหนเดี๋ยวยุ่งอีกนะครับโอเคผ้าเบรกกับการเติมน้ำมันเครื่องไปแล้วคราวนี้ผมจะมาบอกตรงนี้ครับอ่าวิธีการตั้งคลัตช์ ตั้งคลัตช์มันต้องมีระยะฟรี อีกมือนี่ระยะฟรีอย่างนี้ เห็นไหม ทำไมต้องมีระยะฟรี ครั้งแรกผมสอนตั้งคันเกียร์แล้วใช่ไหมอ่าไอ้ตรงนี้ไม่ใช่น้ำมันเครื่องผมหยดนะอ่าอันนี้นี่ผมทำมันเปื้อนเองนะครับมันคือผมไม่มีหยดนะครับ เนี่ยไอ้ตรงนี้คือขั้นตั้งระดับเบรกเนาะตั้งระดับเบรกก็ระวังตรงนี้มันจะไปชนข้างหลังเห็นไหม เอาเอาอย่างนี้ดีกว่า เอออย่างนี้เห็นไหม ตั้งระดับเบรก ตั้งคลัตช์เอาไว้ทำไมเวลาคุณเข้าเกียร์ไงครับ อ่าเข้าเกียร์บางทีคลัตช์มันอยู่ตื้นเกินไปอ่ะ ยังไงเดี๋ยวหาที่วางที่เหมาะเจาะไม่ได้ เดี๋ยวไว้ก่อนนะ อย่างเงี้ยไหมนี่ผมฟรีเลยไหมฟรีเข้าไปเยอะเลยเนี่ยฮึบฮึบผมกำแค่เนี้ย นี่คือคลัตช์เนี่ยผมระยะฟรีผมเข้าไปลึกเลยนะครับอันเนี้ย แต่บางคนโอ้โหกำเลยข้างบนเลยอย่างเงี้ย กูมันจะกำกูจะบีบได้โอ้โหคลัตช์เลี้ยงคลัตช์มันก็เหนื่อยตายเลยนะครับเข้าเกียร์ก็ยาก ใช่ไหมอ่าเนี่ยพี่ก็ตั้งคลัตช์ให้มันกำประมาณนี้นะครับคึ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 บประมาณนี้นี่คือระยะฟรีผมนะเนี่ย นี่ฟรีผมละอ่าก็คึบคึบคึบประมาณนี้เอามันตั้งยังไง ง่ายมากมึงไปร้านเสียแน่นอน ไม่ร้อยก็ร้อยห้าสิบ นะครับนี่ตรงนี้ครับไม่ต้องอุ่นเครื่องให้ร้อนนะฮะเดี๋ยวผมเปิดนี่มาก่อนอึ๊บอ่ะดีกว่าอ่า ตรงนี้เอออย่างที่เห็นนี่ครับ น็อตสองตัวเนี้ยก็คือขายให้มันเอ๊ะตรงนี้มันเลื่อนขึ้นเลื่อนลงอ่ะ เออหรือขึ้นเลื่อนลงมันประมาณเนี้ยก็ลองปรับดูตอนแรกคลายตัวนี้ก่อนลองศึกษาดูคลายสองตัวเนี้ยคลายออกก่อนแล้วก็ขยับ ขยับมันได้ที่ก็หมุนสองตัวนี้ล็อกไว้เออระหว่างคลายก็กำไปเนี่ยมืออีกข้างก็ลองกำอ่ะประมาณนี้ประมาณนี้คืออย่าตื้นเกิน ให้มันอยู่สักประมาณเลยกลางมาหน่อยนึงอ่ะประมาณนี้ มันก็จะได้เข้าเกียร์ง่ายๆเห็นไหม พอเข้าเกียร์ง่ายแล้วมันก็จบขับก็สนุกใช่ป่ะอืดอืดออกไปแล้วก็อืดมันไม่ได้อะมันเหมือนเด็กใหม่มันไม่สนุก ต้องตั้งดีๆอ่า วันนี้ก็มีทริคมาบอกแค่นี้แหละตั้งคลัตช์สำคัญเลยเวลาเช็คน้ำมันเครื่องนะครับ โอ้โหเฮีย ไอ้บอกก่อนถ้าเกิดผมไปเติมมารอบแรกที่ผมเติมมาลิตรเดียวยังแต๊ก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 อยู่ตอนขึ้นรอบขึ้นสูงอะแต่ตอนนี้จบละ คุณขับนี่อารมณ์เหมือนคุณขับ เอ็ม เอส เอ็กซ์ เหมือนคุณขับรถปกติเลยผมขับ อาร์ สิบห้า เสียงนิ่มเหมือนเดิมเข้าเกียร์ไม่มีแต๊กแต๊กแล้วนะครับโอเค ลองไปเติมให้มันเต็มเพราะช่างส่วนมากแม่งเติมไม่เต็มไม่หาแล้วก็ผ้าเบรกเปลี่ยนได้เปลี่ยนเลยอย่าไปเสียอารมณ์แม่งถ้าไม่เปลี่ยนฝืดไปเรื่อยๆเรื่อยๆเข้าเรื่อยๆเข้าน้ำมันดิสจะหมดน้ำมันเบรกจะหมด ใช่ไหมเปลี่ยนได้เปลี่ยนเลยนะครับโอเคคราวนี้เอาสุดท้ายอันนี้สุดวิสัยของจริงสำหรับคนที่ซื้อรถมาใหม่นะครับ คุณอาจจะรำคาญไอ้เส้นเนี้ยเส้นขาวๆเนี่ยเส้นตัดสายตาขาวๆเนี่ย ถ้ามึงทะลึ่งไปแกะนะครับต้องทำใจมันจะมีรอยด่างๆอย่างเงี้ยไม่รู้ว่าทางทาง จี เอ็ก เขา แปะแล้วกรีดหรือว่ายังไงนะครับนี่ไม่เป็นไรก็พอทนก็เทไปอีกแบบนะครับเป็นลางๆเทไปอีกแบบแต่ตรงนี้แกะได้เลยนะครับไม่มีอะไรติดตรงนี้แกะต้องระวังนะครับตรงถัง ไปถามในเพจแล้วแก้ไงพี่เขาบอกคำเดียวครับมึงเอากระดาษทรายขัดแล้วพ่นสีใหม่โอ้โหเหี้ยเอางี้แหละก็เท่ดีนะครับ โอเคโอเคโอเค แบตก็จะหมด ถ้ามันตัดไปก็คือแบตหมดนะครับแบตโทรศัพท์ คราวนี้ครับนี่นี่นี่ตรงนี้ ทริคนิดนึงนะครับตรงก๊อกน้ำมัน ก๊อกน้ำมันเวลาดูนะครับนี่สังเกตตรงนี้ บางคนงงมันจะมีเนี้ยมันมีสัญลักษณ์บอกมันจะมีลูกศรบอกนะครับ ไอ้ยาวๆเนี่ยไม่ใช่หัวมันหัวมันคือสั้นๆลูกศรบอกอยู่ตรงนี้ดูลูกศรมัน นะครับนี่นี่เน็ตไม่เอแสงไม่ดี ดูลูกศรมันนะครับ ถ้าลูกศรชี้ขึ้นบนคือก๊อกก๊อกหลัก มีรูปบอกเนี่ยเต็มๆเนี่ยก๊อกหลักก๊อกหลักคือใช้ถังสิบเอ็ดลิตรตรงนี้นะครับถ้าบิดมาล่างปั๊บนะลูกศรชี้มาล่างนี่คือก๊อกสำรอง ก๊อกสำรองมีสองลิตรเวลาน้ำมันจะหมดกดตรงนี้ถ้าเกกระพริบอะหมุนออกมาเลยปั๊บไปวิ่งเข้าหาปั๊มจบนะฮะถ้าบิดตรงกลางนี่คือปิด น้ำมันไม่ลงเอาไว้ถอดถังเบาะถอดอะไรออกนะครับปกติชี้บนนะฮะจำไว้นะครับอันสั้นๆนะลูกศรอยู่ตรงนี้สังเกตก่อนก่อนที่จะไปถามนะครับนี่ลูกศรอยู่ตรงนี้นี่คือหางมันไม่เกี่ยวนี่หัวอยู่ข้างบนถ้ามันชี้บนคือก๊อกหลัก ชี้ล่างก๊อกสำรองชี้ตรงกลางปิดจบไหมโอเคนี่คือก๊อกน้ำมัน โอเค วันนี้เอาเท่านี้ก่อนนะครับแบตจะหมดแล้วเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีครับ